สวัสดีเช้าวันพุธจ้าทุกคน มาดูต้น โหระพาแมงลัก นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว ต้นพริกก็ยังไม่มีดอกเลย แคระแครน เหมือนเจ้าของ มะเขือเปราะก็แคระแครน ผักปัง สลัดของสาวเขมร ต้นสลัด ยิ่งตัดยิ่งโต สวนเล็กๆ อันนี้เพาะใหม่แล้ว ไม่แน่ใจว่าต้นอะไร น่าจะเป็นสลัดเหมือนเดิม เรามีผักชีฝรั่งด้วย เพราะผักชีไทยเราเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นสลัด รอให้มันโตนิดนึงค่อยแยก ต้นผักชียังงาม อันนี้ผักชีลาว ผักชีฝรั่งแน่นอนเลยใช่ผักชีฝรั่ง ได้แค่นี้เอง ค่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่พาทุกคนมาดูต้นไม้ที่สาวคุณแม่ปลูก ยังไม่ตายหรอกค่ะแต่ มันไม่ค่อยโต นี่ผักชี ฝรั่ง เพาะหลายต้นมาได้แค่นี้เองค่ะ ได้เป็นพันไว้ปีหน้า ค่ะทุกคนโชคดีนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้า